สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องไม่คาดคิด เรื่องที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่าเรื่องไม่คาดคิดแล้วก็เรื่องราวบางอย่างที่น่าประหลาดใจที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี้ยคืออะไรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมไม่มีวันหมดอายุ ถ้าท่านใดได้พบเจอ ถือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ Universe กำลังจะบอกกล่าวให้คุณได้รับรู้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะ หินราชาความรัก และเพิ่มพูนทรัพย์สิน เป็นหินรวมพลังจี้ Blue Butterfly ชีวิตมีแต่ความสุขโชคดีไปจนตลอดชีวิตนะคะ คั่นด้วย Angel Aura ปาฏิหาริย์และมุกความรักความอุดมสมบูรณ์ความสุข สนใจคลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิป หรือว่าบนคลิปถ้าใน Facebook อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดได้เลย Facebook Instagram LINE แอด TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิป กดติดตามได้ตามอัธยาศัย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีอื่นๆอีกมากมายนะคะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่า จะมีเรื่องราวไม่คาดคิด เรื่องราวที่น่าประหลาดใจอะไรเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เกี่ยวกับความรัก หรืออาจจะเป็นชีวิต ของคุณนะคะ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะ ขอทราบพลังงานสำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้น่าที่จะเป็นเรื่องราวดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่ๆนะคะ เพราะพลังงานของ Four Wands ขึ้น มันหมายถึง เนื้อคู่ คู่แท้ การแต่งงาน การสร้างครอบครัว หรือแม้แต่อาจจะเป็น Twin Flame ก็ได้ Death การเปลี่ยนผ่าน การกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตคุณอาจจะพลิกผันอยู่ในขั้วตรงข้ามแบบสุดขั้วเลยในเร็วๆนี้ รวมถึงเรื่องราวที่แย่ๆ อาจารย์ซัน หรือว่าผู้อ่านมีความรู้สึกว่า มันกำลังจะยุติลงในเร็วๆนี้ Magician พลังงานแรงบุญแรงอธิษฐานของคุณนะคะกำลังจะส่งผลให้ชีวิตคุณดีขึ้น Awakening การตื่นรู้ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเกิดจากการที่ตัวคุณมีเหตุจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเร็ววันนี้แบบไม่คาดฝันด้วย เอาละค่ะ แล้วก็ Page of Wands อยู่ตรงนั้น ในหลายๆท่าน อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าไพ่ปิดจบ The Devil จะมีเรื่องราวบางอย่างให้คุณได้เรียกได้ว่าคิดหนักต้องตัดสินใจเลือก หรืออาจจะมีเหตุให้คุณต้องหงุดหงิดใจ ประหลาดใจ หรือต้องตกใจ หรือต้องเสียใจก่อนในตอนแรก แต่ในท้ายที่สุดมันจะดีกับตัวคุณ ดังนั้นคลิปนี้ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับใครบางคนที่มีอยู่ อันนี้บอกในเคสระหว่างคุณกับใครบางคนที่มีอยู่ แล้วมันไม่ work พลังงานออกมาบอกว่ามันกำลังจะจบสิ้นในเร็วๆนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ารักครั้งใหม่หรือว่าเนื้อคู่ของคุณกำลังจะเข้ามาแทนที่ค่ะ หรือบางทีคุณอาจมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วล่ะ ระหว่างคนที่ไม่ใช่คนที่ทำร้ายจิตใจคุณ กับคนที่คุณอยากที่จะก้าวต่อไปและเริ่มต้นใหม่ เพราะมันกำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าคุณจมอยู่กับการรอคอยใครบางคนมานานแล้ว เดี๋ยวการรอคอยจะสิ้นสุดลงนะคะ เพราะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ และในหลายๆเคสบอกเลยว่า คนเดิมๆคนเก่าอะค่ะ จะกลับมา ทำให้คุณรู้สึก ว้าวุ่นใจอะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว มีคนใหม่ไปแล้วนะคะ เข้ามาในช่วงเวลาที่จิตใจของคุณความรู้สึกของคุณไม่เหมือนเดิม และในหลายๆเคสนะเตรียมใจไว้ด้วยนะ อาจจะมีความจริงบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนตัวคนน่ะรู้ เพราะมันมีแววมาก่อน นะลางสังหรณ์ของคุณถูกต้องแม่นยำด้วยในครั้งนี้ แต่ในกรณีของคู่รักที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหา มีเกณฑ์ว่าเรื่องที่คุณกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานสร้างครอบครัวที่มันช้าอยู่เนี่ย มันกำลังยุติลง นะคะ คุณจะได้มีเกณฑ์การแต่งงานกันเร็วขึ้นนะ มีเกณฑ์การได้สร้างครอบครัวกันเร็วขึ้น ได้รับโชคลาภด้วยกันทั้งคู่แบบไม่คาดฝัน ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นเรื่องอะไรที่คุณไม่สบายใจหรือว่าเรื่องอะไรที่คุณน้อยใจคู่ของคุณอยู่อะค่ะ มันจะยุติลงเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยจะเคลียร์หมดจบเร็วๆนี้นะคะ ดังนั้นในทุกๆเคสอาจารย์ซันไล่เลี่ยงดีแล้ว แล้วเรามาเริ่มกันเลยว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปพลังงานที่ฝั่งคุณ คุณมีเกณฑ์การจะได้เจอ Four Wands นะคะ Twin Flame หรือว่าเนื้อคู่ คู่แท้จากอดีตชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ คนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยในเร็วๆนี้ คุณจะมีแต่ความสุขนะคะ ชีวิตมันมีแต่อะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นน่ะ พลังงานออกมาบอกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็คุณจะได้ทั้งสองสิ่งในเวลาเดียวกันนะคะเพราะพลังงานของ2เหรียญมาพร้อมกับ4ไม้เท้าแล้วก็9เหรียญนั้นหมายความว่าคุณจะได้ทั้งโชคลาภเงินทองรวมถึงความรักหรือครั้งนี้คู่ของคุณจะมาพร้อมโชคลาภเงินทองด้วยในส่วนของพลังงานของคู่ของคุณคุณจะได้คู่มาตามแรงบุญแรงอธิษฐานดังนั้นถ้าใครที่ไม่ตรงตามที่คุณขอพรจบแน่ๆแล้วจบเร็วด้วย คุณอาจจะรู้สึกเสียใจเครียดกังวลในช่วงแรกๆนะคะแต่ว่าพลังงานในท้ายที่สุดมันจะดีสำหรับคุณในอนาคตแต่อย่างที่บอกว่ามันจะมีเหตุให้ต้องหวั่นไหวนะคะมันมีเหตุที่ใครบางคนที่คุณมีความรู้สึกด้วยมากๆกลับมาแบบไม่คาดฝันและกลับมาในลักษณะที่คุณเองอาจจะไม่พร้อมที่จะกลับไปแล้วคุณอาจจะต้องรู้สึกเสียใจที่อาจจะต้องทำร้ายจิตใจเขานะคะหรือว่าการกลับมาของเขาขอให้ระมัดระวังให้ดีว่า เขาจะกลับมาทำกับคุณแบบเดิมหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมาเตือนคุณแต่แน่นอนล่ะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณประหลาดใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าจบไปแล้วนะแต่ว่ามันกำลังหวนคืนกลับมาใหม่แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมนะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ตัดเขาทิ้งหรือเปล่าเดี๋ยว ขอ clarify พลังงานหลักทั้งสองใบให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ clarify พลังงานหลักสำหรับท่านใดที่ไม่มีใครเลยใดๆเลยก็ตามนะคะ พลังงานออกมาบอกว่าให้คุณอดทนอย่าหวั่นไหวแล้วก็เชื่อมั่นอยู่เสมอเพราะรักแท้มันเกิดขึ้นที่พลังงานฝั่งคุณค่อนข้างเยอะแปลว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเจอนะคะดังนั้นพลังงานความเครียดความวิตกกังวลมันจะทำให้อาจจะได้เจอช้าเกินไปนะคะถ้าเกิดว่าเคลียร์พลังงานได้รู้สึกมีความมั่นใจ พลังงานนี้ออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะหรือในเร็วๆนี้จะมีโชคลาภครั้งใหญ่ในเรื่องราวของความรักนะคะเรียกได้ว่าคุณไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วแต่คลิปนี้พลังงานมันค่อนข้างหนักหน่วงไปทางคนรักเก่านะคะเหมือนคนรักเก่าเนี่ยจะเข้ามาติดต่อสื่อสารกลับมาทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจและในหลายๆเคสนะคะอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างเขาคนนั้นทั้งสองคนเลย แต่พลังงานของคนใหม่ดีมากๆนะคะแต่คนเก่าที่เพิ่งจบไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะมาตามแรงอธิษฐานที่คุณเคยขอไว้ในตอนนั้นแต่ตอนนี้คุณอาจจะไม่อยากได้หรือว่าอาจจะไม่ได้ต้องการเขาแล้วแต่ว่าเขากลับมาในห้วงเวลาที่ไม่เหมาะสมคุณ ก็สามารถที่จะ เรียกได้ว่า ปฏิเสธเขาได้นะโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะพลังงานนี้มันเหมือนมีใครบางคนอยากที่จะกลับเข้ามานะคะแต่ถ้าคุณรอคอยใครบางคนนานๆอยู่ขอร้องว่าอย่ารอต่อเลยให้เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะเพราะคุณกำลังจะเจอเนื้อคู่คุณช้ามากๆจากการที่คุณรอให้ปล่อยไปเป็นเรื่องของเวลาเดี๋ยวเขาจะกลับมาในช่วงเวลาที่ ตัวคุณจะไม่ได้มีความรู้สึกอีกต่อไปนะคะทีนี้พลังงานออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การจะได้สร้างครอบครัวได้แต่งงานนะคะคุณมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือกถ้าใครไม่ได้มีคนเก่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนสองคนนะคะ คนหนึ่งคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคนหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกคนหนึ่งอายุไล่เลี่ยกันนะคะอีกคนหนึ่งอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดระยะเวลาต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นหนนี้อยู่ที่หมายเลข9นะ9วัน9สัปดาห์ขึ้นไปก่อนหรือหลังเดือน9สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะมีคนที่คุณไม่คาดคิดนะติดต่อสื่อสารกลับมาแต่คุณจะค่อนข้างเครียดนะตัวคุณเขาอาจจะเคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจและในเวลานี้การกลับมาของเขาคุณรู้สึกไม่ไว้วางใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ออกมาบอกว่านายวอนให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะเมื่อ move on ได้แล้วก็ขอให้ move on ให้สุดเห็นไหมคะ energy ของ Queen of Swords move on แล้ว move on ให้สุดแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการนะในหลายๆท่านถ้าเกิดว่าสูญเสียความรักไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะ คุณจะมีสิทธิ์ได้เริ่มต้นใหม่นะคนรักใหม่ที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันหนนี้ค่ะจะดีกว่าคนเดิมเยอะมากเขาจะเป็นคนที่รักคุณ take care คุณเอาอกเอาใจเอาใจใส่นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ว่าได้เจอคนที่มีความรักที่มั่นคงแบบชนิดที่คุณรู้สึกประหลาดใจคุณอาจจะ มีคนที่เข้ามาสารภาพรักหรือว่าบอกว่าชอบคุณอยู่นะคะพลังงานของคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะชอบคุณอ่ะเขาจะสารภาพรักหรือว่าจะบอกตรงๆว่าเขารู้สึกยังไงทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจได้ด้วยนะคะคุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ หรือว่าเขาหรือเธอคนนี้นะคะอาจจะจากเพื่อนร่วมงานจากคนรอบข้างที่แนะนำให้ได้เจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้อยู่ที่ 50% นะคะแล้วก็รักครั้งนี้ต่อให้เป็นคนไกลตัวก็ตามเขาจะ พยายามทุกสิ่งทุกอย่างพยายามทำทุกทางเพื่อที่จะได้มาอยู่ใกล้กันนะเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่ใกล้กันดังนั้น อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องประหลาดใจก็คือความรักที่คุณจะได้เจอหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอต่อให้อยู่ไกลกันน่ะมันจะเหมือนอยู่ใกล้กันตลอดเวลาแล้วเขาจะสามารถเดินทางมาหาคุณได้บ่อยด้วยพลังงานของ Celebrate ขึ้นนะคะแต่ก็อย่างที่บอกแหละคนนี้เหมือนพลังงานคนเก่าจะพยายามกลับมาวนเวียนนะ ถามว่ามีโอกาสที่กลับมาแล้วจะดีไหมก็มีโอกาสอยู่แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณน่ะจะต้องมีความชัดเจนในตัวคุณเองว่าอะไรที่คุณไม่โอเคก่อนหน้านั้นคุณจะต้องบอกเขาให้ชัดเจนแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ตามที่คุณต้องการคุณก็ต้องกล้าพอที่จะบล็อกหรือปิดจบเพราะพลังงานการเลือกมันมีแล้วมันจะต้องตัดสินใจเลือกมากกว่า1คนอยู่แล้วแหละมันไม่มีเข้ามาเดี่ยวๆนะสำหรับคลิปนี้ต่อให้คุณจะไม่ได้มีคนเก่าเลยก็ตามนะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะจะอยู่ที่2คนอยู่แล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกหรือว่าถ้ามากกว่านั้นยังไงมันก็จะมีคนที่เข้าตาหรือว่าโดดเด่น2คนนะแต่มันจะน่าประหลาดใจตรงที่ว่าทั้ง2คนนี้อาจจะมาในเวลาไล่เลี่ยกันเดินทางมาหาคุณเดินทางมาเจอคุณในเวลาไล่เลี่ยกัน นะคะ ที่คุณต้องเครียดต้องกังวลมากไปกว่านั้นคือเขาจะดีด้วยกันทั้งคู่เลยคุณจะแอบเครียดนะคะ ดังนั้นไม่ต้องเครียดเนาะเรารู้แหละว่าดีทั้งคู่แต่ว่าเราก็ต้องเลือกคนที่ดีแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็แมทช์นะคะเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะมีเกณฑ์การจะต้องปวดหัวแหละนะคะดูสิคะสถานการณ์ Third Party กำลังจะเกิดขึ้นนะคะรักสามเศร้ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแต่ว่าเกิดขึ้นจากตัวคุณนะคะดังนั้นก็อย่าเล่นกับความรู้สึกเนาะให้ใช้วิจารณญาณแล้วก็พยายามที่จะตัดสินใจเลือกให้เร็วที่สุดเนาะเพื่อที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดเสียใจเพราะว่าหนนี้ที่จะเข้ามาเป็นโอกาสดีที่จะเป็นคนที่คุณจะได้แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่นละมุนละไมเป็นเจ้าของธุรกิจฐานะร่ำรวยมั่นคงดีนะคะอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานได้ทุกอย่างมีงานหลากหลายรูปแบบที่เขารับผิดชอบหน้าที่นะคะแล้วก็อาจจะทำงานเกี่ยวเนื่องกับ องค์กรหน่วยงานข้าราชการระดับสูงได้นะคะอีกคนหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ นะเอาล่ะทุกอย่างบอกไปน่าที่จะครบถ้วนแล้วนะ แล้วก็ถ้าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็อย่าประหลาดใจขอให้ตัดสินใจเป็นผู้เลือกให้ดีที่สุดเมื่อคุณมีโอกาสได้เป็นผู้เลือกแล้วก็ขอให้เป็นผู้เลือกให้ดีที่สุดแล้วก็สำหรับใครที่หวนคืนกลับมารักกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะคะ ขอให้พิจารณาดูให้ดี ดูที่การกระทำของเขาเยอะๆ และตัวคุณเองก็จะต้องมีจุดยืนในตัวคุณเยอะๆนะคะ เพราะว่าเรื่องที่ประหลาดใจมันจะเกิดขึ้นแน่ๆนะจากคนที่คุณไม่คาดฝันด้วยนะ อาจารย์ซันอ่านไล่เรียงให้หลายเคสแล้ว น่าที่จะพอเข้าใจเนาะ นั้นเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe กันหน่อยนะคะ เรียกได้ว่าสับรางให้ดีทีเดียวนะคะ ต้องถึงขั้นสับรางเลยอะนะ เป็นกำลังใจให้นะ เอาละค่ะ ข้อความแรกนะคะ ให้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ มันจะทำให้คุณเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในทุกๆห้วงชีวิตที่ผ่านมาของเราอะค่ะ เราเติบโตและเรียนรู้อย่างที่บอกในความรักความสัมพันธ์เราก็จะต้องรู้ว่าคนแบบไหนที่อยู่ด้วยแล้วเราจะมีความสุขมากที่สุด เราก็จะได้เลือกไม่ผิดคนนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูคุณอยู่นะ ขอให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในหนทางที่ดีที่ถูกที่ควร ผลลัพธ์ที่คุณได้ก็จะดี บางคนอาจจะรู้สึกว่าเขาทำฉันเจ็บคนนี้ฉันจะเล่นเกมฉันจะใส่กลับไม่ต้องนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่อยากได้เขาคืนก็แค่บล็อกปฏิเสธไป แต่ถ้าเห็นโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นก็ขอให้มีจุดยืน แล้วก็อย่าปล่อย อย่าเปิดโอกาสให้เขามาทำให้คุณเจ็บได้นะคะ หรือทางที่ดีก็ไม่ต้องให้โอกาสเลยดีกว่า ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจนะคะ หนทางที่ดีที่สุดคือเปิดหัวใจ ออก แล้วก็มองดูตัดสินใจเลือกด้วยความรักนะคะ ด้วยความรัก อย่าตอบโต้อะไรใดๆ ด้วยความโกรธความเกลียดนะ การเอาคืนนะ อาจารย์ซันจะสอนเสมอเลยว่าถ้าจะเอาคืนใครให้เอาคืนด้วยการทำชีวิตเราให้ดีที่สุด การกลับมาของใครบางคนอาจจะกลับมาเพื่อเราได้เรียนรู้ว่านี่ไงในท้ายที่สุดก็ภูมิใจในตัวเองนะว่าเรามีค่าเราเป็นคนดีจริงๆ เขาถึงได้กลับมาและอยากได้เราคืน แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าแล้วเขามีคุณค่าพอที่เราอยากจะได้เขากลับคืนไปไหมนะคะ ในหลายๆท่านที่ไม่ได้มีใครเลย ก็จะต้องตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะ อย่าเล่นเกมเยอะนะ เพราะว่าก็ไม่มีใครสนุกในการที่จะเป็นตัวเลือกถูกไหมแต่ว่ามันเมื่อ Universe เปิดโอกาสให้เราเลือกแล้ว ก็ทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็ให้เกียรติคนที่เขาเข้ามามอบหัวใจให้เราด้วย เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ